بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชม รายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เราพยายามที่จะช่วยกันรังสรรค์ช่วยกันสร้างสรรค์ให้ ตัวของเราเองเป็นคนดี ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวคนดีบ้านของเราเป็นคนดีและ เราก็หวังว่าสังคมของเราเป็นสังคมแห่งคนดี พื้นแผ่นดินประเทศชาติที่เราอาศัยอยู่ ก็หวังว่าจะเป็นพื้นที่ของคนดีนะครับ เราต้องพยายามเพิ่มสัดส่วนของคนดีให้มากในสังคมนะครับ ก็หวังว่าเมื่อเราเพิ่มสัดส่วนของคนดีให้มากในสังคมแล้วก็จะมีผลทำให้สัดส่วนของคนเลวคนชั่วเนี่ยลดลงไปนะครับ ครับในครั้งนี้นะครับก็ยังคงพูดถึงผลที่ จะเกิดขึ้นจากความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเราได้พูดคุยกันมาหลายตอนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลประการไหนก็ตามเนี่ย นะครับล้วนแล้วแต่ มีคุณค่าอย่างยิ่ง นะครับสำหรับผลที่เกิดขึ้นจากความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันนะครับว่า คนที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย คือผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่ได้รับชัยชนะ อันเป็นชัยชนะที่แท้จริง อันเป็นความสำเร็จที่แท้จริง ความสำเร็จที่พวกเรามักจะพูดถึงหรือผู้คนทั้งหลายพูดถึงเนี่ยเช่นคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตคนนี้ประสบความสำเร็จในการเรียนคนนี้ประสบความสำเร็จด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้น พี่น้องครับ ความสำเร็จเหล่านี้เป็นความสำเร็จชั่วคราวแค่ในโลกดุนยาเท่านั้นเอง สำหรับผู้ศรัทธาแล้วสิ่งที่เขาต้องการอย่างมากก็คือความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ ดุนยาเนี่ยถ้าเราเปรียบกับอาคิเราะห์แล้วมันเป็นแค่ประมาณแป๊บเดียว นะครับเพียงไม่ ช่วงเวลาสั้นๆนิดเดียวเนี่ยถ้าเราเปรียบเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยาว่าจะเป็น60ปี70ปี80ปีถ้าเราเทียบกับอาคิเราะห์เนี่ยดุนยานี่นิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับไม่ได้มากมายอะไรเลย อาคิเราะห์ยาวนานที่สุด นะครับยาวนานอย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่แท้จริงที่ผู้ศรัทธาปรารถนาอย่างยิ่งก็คือความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ แล้วใครครับที่จะได้รับความสำเร็จ คนที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ประการถัดมานะครับ คนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ความเมตตาของอัลลอฮ์จะได้รับแก่เขา อัลลอฮฺอักบัรความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้รับแก่เขา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาล ยิ่งใหญ่มากเลย เราไม่อาจที่จะ แสดงตนเป็นเจ้าของ คิดเอาเองว่าเราจะต้องได้รับความเมตตา ทึกทักเอาเองว่าเราจะต้องได้รับความเมตตาคิดเอาเองว่าอัลลอฮ์ต้องเมตตาเรา เราคิดเองไม่ได้นะครับ วิธีการที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนหนึ่งจากวิธีการเหล่านั้นก็คือพี่น้องดูในอายะห์นี้นะครับ156นะครับจากซูเราะห์อัลอาราฟนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะเราะห์มะตีวะซิอะตคุลลชัยอินฟะซะอักตุบุฮาลิลลซีนยัตตะกูน วะยุตูนัซซะกาตะวัลลซีนะฮุมบิอายาตินายุมินูน และความเมตตาของฉันเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลเหนือแก่ทุกสรรพสิ่ง อัลลอฮ์เป็นผู้บอกเองนะครับว่าความเมตตาของพระองค์เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ดังนั้นฉันจะบันทึกมันบันทึกความเมตตาเนี่ย บันทึกให้แก่ใครครับให้แก่ผู้ที่มีความยำเกรง ผู้ที่แจกจ่ายซะกาต และผู้ที่ พวกเขาอีหม่านศรัทธามั่นต่อสัญญาณต่างๆอายะห์ต่างๆของเรา อัลลอฮฺอักบัร คุณสมบัติของคนที่อัลลอฮ์จะบันทึกความเมตตาของพระองค์ให้กับคนเหล่านั้น 1. ยัตตะกูล มีความยำเกรง 2. ยุตูนัซซะกาตแจกจ่ายซะกาต 3. วัลลซีนะฮุมบิอายาตินายุมินูน อีหม่านศรัทธาต่อบรรดาสัญญาณต่างๆสัญญาณต่างๆอายะห์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอายะห์อัลกุรอานสัญญาณแห่งอัลกุรอานก็คืออายะห์กุรอานนะครับอัลกุรอานว่าอย่างไรเราเชื่อมั่นตามนั้น และ อายะห์อันเกานียะห์ สัญญาณแห่งจักรวาลทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่งชี้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์บ่งชี้ถึงเดชานุภาพของพระองค์ได้ทั้งนั้นเลย ซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยชวนให้มนุษย์คิดให้ใคร่ครวญในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขา เห็นไหมครับ อัฟลายังซูรูนะอิลัลอิบิลิกัยฟะคุลิกัต พวกเขาไม่ได้พิจารณาดูอูฐดอกหรือ คนอาหรับเขาชินกับอูฐ เพราะฉะนั้นพอเอ่ยถึงอูฐเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาชินหูชินตา แต่พวกเราเนี่ยอาจจะไม่ชินไม่เป็นไร มีอีกท้องฟ้าแผ่นดินเห็นไหมครับเราตื่นนอนขึ้นมาเปิดประตูหน้าต่างไปเราก็เห็นฟ้าแล้ว เราก้าวลงจากบ้านเราก็เห็นพื้นดินเจอกับพื้นดินแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่รอบตัวเราเนี่ยเป็นอายาตอันเกานียะห์เป็นสัญญาณของอัลลอฮ์ แห่ง สัญญาณจักรวาล นั่นคือสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น ผู้ศรัทธาเนี่ย เขาจะได้รับเป็นบทเรียนได้รับเป็นข้อคิดจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดนะครับและนี่คือคุณลักษณะของคนที่อัลลอฮ์ ยืนยันไว้ว่าพระองค์เนี่ยจะบันทึกความเมตตาความกรุณาของพระองค์เพื่อมอบให้ บันทึกให้เลยนะครับ ถ้าให้ไม่ได้บันทึกนี่บางทีก็ อาจจะลืม บอกว่าจะให้แต่ไม่ได้บันทึกเอาไว้บางทีก็ไม่ได้ให้แล้วก็มาบอกว่าให้ไปแล้ว แต่นี่ไหมครับมีหลักฐานชัดเจนนั่นคืออัลลอฮ์บอกว่าฟะซะอักตุบูฮาดังนั้นฉันจะบันทึกมันให้แก่ ผู้ที่มีความยำเกรงผู้ที่แจกจ่ายซะกาตและก็ผู้ที่ อีหม่านศรัทธาต่อสัญญาณต่างๆของเรานะครับนี่คือคำมั่นสัญญาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับประการถัดมานะครับ ความยำเกรงเนี่ยเป็นซิฟะตุลลิลอัมบิยา เป็นคุณลักษณะ เป็นบุคลิกของบรรดานบีบรรดาศาสดาบรรดาศาสนทูตทั้งหลายว่ามันซัดดะกะฮุม และก็เป็นบุคลิกของคนที่เชื่อมั่นต่อบรรดานบีทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราอย่างนี้นะครับว่า วัลลซีนะจาอะบิศซิดกิวะซัดดะกะบิฮิฟะอูลาอิกะฮุมุลมุตตะกูน และผู้ที่นำมาซึ่งความสัตย์จริงสัจจะและก็เชื่อมั่น ต่อมันต่อสิ่งนั้นเขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่มีความ ยำเกรงมีความเกรงกลัวทั้งหลายนะครับครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับดังนั้น เป็นเกียรติอันสูงส่งเลยนะครับ ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัตตะกวาเนี่ยเป็นบุคลิกของบรรดานบีเป็นบุคลิกของบรรดารอซูล นะครับ เราไม่มีโอกาสได้พบเจอกับนบีท่านใดทั้งสิ้นนะครับเพราะนบีท่านสุดท้ายคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านก็จากไปจากพวกเราไปเป็นพันปีแล้วเนี่ย แต่เราสามารถที่จะ มีวิถี มีเส้นทางมีแนวทางมีบุคลิก ที่ละไม้คล้ายคลึงกับพวกเขาได้นั่นก็คือด้วยความ ยำเกรงด้วยความอัตตะกวานะครับเหมือนอย่างที่อัลลอฮ์บอกกับพวกเราไว้ใน อายะห์นี้นะครับซึ่งเป็นอายะห์ที่33จากซูเราะห์ อัซซุมัรนะครับครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับก็วันนี้ เราได้พูดคุยถึงสิ่งที่ได้รับเป็นผลจากความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือจะได้รับความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการถัดมานะครับความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบุคลิกของบรรดาศาสดาบรรดาศาสนทูตบรรดาอัมบิยะห์ทั้งหลายนะครับก็หวังเหลือเกินนะครับว่า ผมเองและพี่น้องทุกคนก็คงจะมุ่งมั่นมุมานะพยายามที่จะ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกวิถีในทุกเรื่องราวในทุก การดำเนินชีวิตในทุกการกระทำในทุกคำพูดของพวกเรานะครับเพื่อเราจะได้เป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์